หนึ่งสองไป action อ่า
สวัสดีค่ะเพราะว่าแม่ขอโทษเนาะเครื่องมันร้อนเนาะเพราะว่าที่นี้เครื่องร้อนขอโทษนะเพราะว่า ลูกเพิ่งไปมาเนาะไปมา ลูกไปอะไร
สวัสดีครับคุณที่งานนะที่งานอะไรครับ
สวัสดีค่ะนางบรรลัยเนาะแม่ขอโทษเนาะเครื่องมันร้อนเนาะที่นี้เครื่องร้อนเนาะเพราะว่า ลูกเพิ่งจะมาเนาะแม่ก็ขอโทษเนาะ แล้วก็นิดหน่อยแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับที่ที่ที่ให้อาแพ จีในเฉิงครับขอบคุณครับคุณที่ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นแม่ก็ไม่อยู่เนาะตอนยาอาชีแม่เบนมาแม่ก็ไม่ แม่ไปนอนพักอยู่บ้านป้าเนาะเพราะว่ามันร้อนเนาะวันนี้เนาะ แม่ก็ เพิ่งกลับมาก็เห็นแม่เบนกับยาอาชีเนาะเพราะว่า เราได้ยินเสียงเขาเนาะเพราะว่าลูกเนาะ แม่ขอโทษเพราะว่าบางครั้งก็ พูดไม่ได้บางครั้งก็ได้เนาะ เป็นแต่ละครั้งเนาะไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ แม่ขอโทษเนาะ
ครับคุณคุณที่คุณนางร้าย
ดูนั่นนะขอบคุณขอบคุณนะ
ขอบคุณที่นางร้าย
นางมาลายที่ส่งกาแฟมาแม่ขอบคุณมากๆเพราะว่า แม่ก็ไม่รู้เนาะ ตอนเขามาครั้งแรก
ครบให้ให้ครับครบแล้วสามทีครับครับ
ถึงแล้วสามถุงค่ะเพราะว่า
อีกทีอีกครับครับ
ที่จะกินเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ขอโทษที่ลูกไม่ได้ทำอะไรเนาะไม่เหมือน คนอื่นเขาเนาะบางคำก็พูดไม่ชัดบางคำก็ชัดเนาะ
ครับ
แต่แม่ก็ขอโทษนะที่ลูก พูดไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ครับ ครับครับ คุณที่คุณนางร้าย
ขอบคุณค่ะนางมันลายที่ส่งกาแฟมาให้เนาะแม่ก็ขอพนมมือขอโทษเนาะ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดก็ให้ขอให้สมปรารถนาเนาะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ เพราะว่าขอให้มีความสุขความเจริญเพราะว่าความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอคบแต่สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ดีๆเนาะแม่ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้ขอบคุณครับคุณคุณที่อะไรครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณที่นี้ มีวิชาอะไรใช่ไหมครับขอให้คิด ที่ทองให้ทองที่กินนี้ครับขอให้ ตามเบอร์ไหมครับขอให้ มีโชคลาภแบบอีกครับ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้มีความสุขใจครับ ผมดังกันนะครับ ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ ที่มอบ
ขอบคุณค่ะที่มอบกาแฟให้ลูกเนาะ
ที่มอบอาเพ อาอาเพอาจีให้ถึงครับ
<laughs> บอกลูก
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับครับ
นี่ค่ะ แม่ก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่า มาก็เห็นยายสิมาก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะตื่นเต้นมากเนาะเพราะว่า มีแต่พ่อกับแม่ลูกไม่อยู่ตอนนั้นเนาะเพราะว่าลูกก็ กลับมาจากสวนเนาะกลับมาที่เราไป ไปสวนกล้วยเนาะก็เห็นยาซีมาแต่ลูกไม่อยู่เนาะ
ลงคลิป
ลูกไปลงคลิปก็แม่ก็ว่าแม่บินแม่ไม่รู้เนาะแม่ก็ว่าแม่มิ้นทำไมไม่เอาไปเขาก็ว่าเดี๋ยวมาใหม่เนาะ แม่กับพ่ออยู่บ้านเพราะว่า แม่ไปดูที่ ตรงวัดภูหลวงเนาะ เพราะว่าเขาประกาศให้ไปสายสายที่ห้วยประสาทเนาะแม่ก็เลยไปกลับมาแม่ก็นอน นอนฟิงอยู่เพราะว่ามันร้อนทั้งวันนี้เนาะ ร้อนแล้วก็ ตื่นมาเห็นยาอาซิเนาะก็เห็นแม่บินแล้วก็ ทำไมนอนเขาก็พูดอย่างนี้แม่ก็ว่าไม่เหนื่อยเนาะเพราะว่ามันร้อนแม่ ไปหาไป โลเจ้าหน้าที่อยู่ที่ ไร่ภูหลวงเนาะ หลังวัดที่อาจารย์สมบัติเนาะแต่ลูกกลับมาเนาะ ถึง เกือบจะเที่ยงเนาะห้าโมงเนาะแม่ก็เลยนอนเนาะ
อาห้ามองอาถึงถึงบ้านครับใต้แซงครับครับ
แต่ลูกไม่อยู่เนาะเพราะว่า แม่ก็ขอขอบคุณแค่นั้น
ครับคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณคุณที่ดานาลายครับ
หมดเลย
ที่นอบ ไทยท่านหนึ่งครับ ขอให้คุณที่มีความสุขความสุขครับขอให้
มีความสุข
สมปรารถนาครับที่ทองให้ทองที่คุณนั่นครับขอให้ ทำเบอร์ทำไมครับ
มีแต่ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมใจเนาะ นางมาลายเนาะขอให้ ดีมีสุขเนาะขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ให้ สมใจเนาะ
ครับ
แม่ก็ไม่มี อะไรที่จะพูดเพราะว่าแม่ก็อยู่บ้านนอกเนาะ อยู่บ้านนอกจนไม่รู้อะไรเนาะเพราะกาแฟเนาะกาแฟแบบนี้แม่ก็ไม่เคยเห็นเนาะเคยเห็นแต่ เป็นซองยาวๆเนาะ อย่างนี้แม่ไม่เคยเห็นแม่ก็ให้แม่เบ้นเอากลับไปเพราะว่าแม่ไม่รู้เนาะ แม่ก็ไม่รู้
ขอรับ ขอขอบแพทย์ที่ได้มีครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณที่นานาครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
บายครับ
แล้วก็ แม่ก็ไปเก็บลายเนาะ ปิดหมดเนาะ เครื่องมันร้อน